สวัสดีค่ะวันนี้ ทำการใส่หน้าปก YouTube Short นะคะ โดยใช้ CapCut ซึ่งแอป CapCut เราสามารถเลือกตรงดินสอตรงนี้ค่ะแล้ว มันจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา เราสามารถเลือกหน้าปกที่เราตกแต่งไว้ตั้งแต่แรก เพื่อเป็นหน้าปก YouTube ของเราได้เลยนะคะ อันนี้เป็น YouTube Short ก็คือ YouTube Short ไม่สามารถใส่หน้าปก ภายหลังได้ค่ะนี้ก็คือมัน ที่เราแก้ไขแล้วก็ทำเพื่อเป็นหน้าปกโดยเฉพาะได้เลย เราก็ เลือก ตามนี้เลยนะคะ มันจะปรากฏตรงนี้พอปรากฏตรงนี้ก็คือ ในสิ่งที่เราเลือกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ เราก็ทำการ export เพื่อ นำส่งไฟล์ออกเพื่อไป ใส่ YouTube ได้เลย